สนามกีฬาสมโภชนาเชียงใหม่ 700 ปี ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ก่อสร้างขึ้นในโครงการสร้างสนามกีฬาเมืองหลัก เฉลิมฉลอง 700 ปี นพบุรีศรีดอนนครพิงค์ เชียงใหม่ ซึ่งได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม พ.ศ. 2532 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนออกกำลังกาย พัฒนากีฬา นักกีฬา และบุคลากรทางการกีฬาให้ได้มาตรฐานสากล สามารถเข้าร่วมแข่งขันในระดับนานาชาติได้ รวมถึงการพัฒนากีฬาอาชีพอย่างเป็นระบบ ให้ความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีทางด้านกีฬา เพื่อให้บริการประชาชนอย่างมีคุณภาพ สร้างเครือข่ายความร่วมมือทางกีฬาทุกระดับในและต่างประเทศ ระดมทุนหารายได้สนับสนุนกิจกรรมกีฬา และปรับปรุงพัฒนา ระบบบริหารให้มีประสิทธิภาพ มีความคล่องตัว โปร่งใส เป็นธรรม และตรวจสอบได้ การกีฬาแห่งประเทศไทยจึงได้อนุมัติใช้พื้นที่ราชภัฏจากกรมธนารักษ์จำนวน 236 ไร่ 1 งาน 9 ตารางวา เพื่อจัดสร้างสนาม ต่อมาโรงเรียนนวมินทราชูทิศพายัพตัดแบ่งที่ดินจำนวน 34 ไร่
ในการก่อสร้างเพิ่มเติม สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี จึงมีพื้นที่รวมทั้งหมด 270 ไร่ 1 งาน 98 ตารางวา ในขณะเดียวกัน ปีพุทธศักราช 2538 ประเทศไทยได้รับเกียรติในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 18 คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้ใช้สนามกีฬารองรับการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ ส่งผลให้หน่วยงานต่างๆ ให้ความสำคัญกับการสร้างสนาม และตั้งชื่อสนามกีฬาแห่งนี้ว่า สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี ปัจจุบันสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี เป็นสนามกีฬาขนาดใหญ่ระดับนานาชาติ เป็นศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติ เพียบพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก อาทิ สนามกีฬากลาง สระว่ายน้ำ สนามเทนนิส เวโลโดรม สนามยิงปืน โรงพละศึกษา ห้องพักและลานพลาซ่าสำหรับจัดเลี้ยง จัดกิจกรรมการแสดงต่างๆ ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย ภาค 5 เชียงใหม่ ซึ่งเปิดให้บริการในรูปแบบของสโมสรกีฬา โดยจัดหารายได้เพื่อเลี้ยงตนเอง และตามมติคณะรัฐมนตรี ลงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2543